สวัสดีครับผมนายบอยโอมนอตจาก Channel Review and Guide นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Kenshi นะครับ Kenshi ก็เป็นเกม rpg สวมบทบาทแบบ sandbox นะ บนโลก open world ที่ผู้เล่นสามารถทำอะไรก็ได้บนโลกของ Kenshi นะครับสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่ 16 ของ Kenshi Rock Buttom แล้วนะครับ ที่เราเริ่มต้นจากตัวละครตัวเดียวที่มีแขนเดียวที่มีชื่อว่าโอมนอตนะ จนตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด 17 คนแล้ว โดยใน part ที่แล้วเราได้สร้างฐานไว้แถวเขตกัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ฐานเราอยู่นี่นะ สำหรับ part นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการผลิตแร่ และการปลูกพืชในฐานเบื้องต้นก่อนนะครับ รวมถึงการป้องกันฐานจากศัตรูนะครับ สำหรับที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ฐานผมแต่ก็คือเมืองเฮงนะครับ เมืองเฮงตรงนี้นะ อันนี้ฐานผมนะครับ ให้ดูอีกรอบนะ ซึ่งผมตั้งใจมาซื้อ Iron Plate นะครับ เนื่องจากผมผลิตไม่ทันนะ ตอนนี้ผมเกิดปัญหาขึ้นอย่างหนึ่งก็คือมีพวก Manhunter นะครับ เพื่อนๆจะเห็นจุดขาวๆเนี่ยอยู่ที่ฐานผมนะครับ คือพวกนี้มาบุกฐานผมตอนผมไม่อยู่นะ ซึ่งใน Kenshi เนี่ยการที่โดน NPC บุกฐานเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรมากมายนักนะ หากสู้ไม่ไหวแน่ๆเนี่ยก็หนีก่อนที่ศัตรูจะมาถึงนะครับ ซึ่งเราจะเห็นจุดขาวๆเล็กๆนะครับบนแผนที่นะครับ อันนี้คือศัตรูที่มานะ ถ้าตอนหลังเมื่อความสัมพันธ์เลวร้ายลงเนี่ยอาจจะกลายเป็นจุดสีแดงนะครับ ซึ่งเรามาดูความสัมพันธ์ได้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก-100มาบุกเนี่ยก็จะเป็นจุดสีแดงนะครับ ส่วน Manhunter เนี่ยจะตอนนี้จะแค่-4นะครับ ก็จะเป็นจุดสีขาวนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งฐานเราตอนนี้ที่โดนศัตรูบุกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย เพียงแค่ว่ามี NPC ที่เป็นปรปักษ์กับเราเฝ้าฐานเราอยู่แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้จริงๆผมมีทางเลือกอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ หากต้องการฐานคืนนะ ทางที่ง่ายที่สุดก็คือเข้าไปในบาร์นะครับ แล้วก็จ้างทหารรับจ้างสัก 1-2 squad มานะ แล้วก็ไปสู้กับ Manhunter นะครับ แต่ผมเชื่อว่าบางทีคนดูก็ต้องการอยากดูความหายนะบ้างนะ เอาเป็นว่าผมไม่จ้างนะ ผมจะเอากรุ๊ปเนี่ย 14 คนเนี่ยไปสู้กับ Manhunter เลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ เรามาถึงฐานแล้วนะครับ อันนี้คือพวกที่มาบุกฐานผมนะ คาดคะเนด้วยสายตาน่าจะประมาณ 20 ตัวนะครับ ความสามารถในการโจมตีก็ประมาณ 20 กลางๆนะครับ 20-30 นะ ผมมีอยู่ 14 คนนะ แต่ว่าความสามารถในการโจมตีผมดีกว่านะ เดี๋ยวเราก็จะไปบู๊กับมันเลยครับ ยุทธวิธีของผมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอา3คนนี้ ก็ได้นะครับ3คนนี้นะครับ กด ทอนนะครับทอนแล้วก็บล็อกนะครับ พวกนี้ก็ จะบล็อกอย่างเดียวบล็อกการโจมตีอย่างเดียวไม่โจมตีศัตรูนะครับ เอา hold ออกนะครับ hold กับ passive ออกนะครับ เฉพาะ3ตัวนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนี้ก็จะวิ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ กดโฮไว้3คนนะครับ ก็คือคนนี้3ตัวนี้จะยิงไกลนะครับ โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยก็ได้ครับ ยุทธวิธีไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ล่อมันออกมานะครับ ทีละตัว2ตัวก็ได้ครับ ผมไปยืนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ สูงกว่าได้เปรียบนะ โอเค เอา2คนนี้ไปวิ่งล่อนะ อ่ะก่อนอื่นจัดการตี้นี้ก่อน คุยกับตี้นี้ก่อนก็ได้ครับ ตี้นี้จะมาเก็บภาษีนะ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะมาเก็บภาษีนะครับ เราก็คุยกับเขา เราก็จ่ายตังค์ไปนะครับ แล้วก็ มาจัดการตี้นี้ก่อน คือถ้าเราตี ไอ้พวกเนี้ยใกล้ๆกับตี้เนี้ย จะทำให้มันช่วยกันนะ เพราะว่าสองฝ่ายนี้มันเป็นพันกันนะครับ ไอ้ Trader Guild กับ Slave Trader นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จัดการพวกนี้เลยแล้วกัน เข้าไปสิ โอ๊ย ออกไม่ได้ โอเค วิ่งมา อันนี้มันยิงโดนกันเองนะ ผมว่าคนดูน่าจะชอบความซาดิสนะ วิ่งเข้าไปเลยไหม วิ่งเข้าไปเลยก็ได้นะ จะ3ตัวนี้เอามาล่อเนี่ย ไอ้พวกนี้ยิงฟรีอีสปอร์ตนะครับ นี่เอาโฮออกนะ แล้วก็ไปตีพวกยิงไกลมันนะ อ้อมหลังไปตัวหนึ่งนะ นี่เอาไปรับหน้าตัวหนึ่งนะครับ แท้งนะครับ ตัวแท้ง ที่เหลือก็ยิงฟรีอีสปอร์ตไป เอายิงสี่ยิงสี่ลูก อ่ะ อันนี้ โอเค พวกนี้ล่วงหมดแล้วนะ อันนี้ช่วยมารับหน่อย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมสู้ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มัน attack status มัน20กว่านะ ของผมมัน30กว่านะ แล้วอาวุธผมดีกว่านะ แม้คนมันจะเยอะกว่าก็ตามนะ แล้วก็คนไหนร่วงก็ให้เก็บอาวุธนะครับ มันจะได้ฟื้นขึ้นมาแล้วไม่มีอาวุธนะ สูตรเดิมนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พวกนี้ก็เอาไปขายนะ ที่เดิมนะ ที่ในเมืองนะ อย่างที่บอกนะครับ ตรงกัดนี้นัวมากนะ ตอนนี้มี บิ๊กติงนะ บิ๊กติงเข้ามาตีผมอีกแล้วนะ โอเค ผมส่ง คนไปซัดเลย ไปทำงานบ้างก็ได้นะ ถ้าส่งเข้าไปลุยเยอะเกินมันตีกระจายนะไอ้พวกเนี้ย เห็นไหมนอนแล้ว โอ้ตรงนู้นเยอะเลยเนี่ย ฝูงใหญ่เลยครับ เพราะว่ามันมีซากศพนะ เพราะ มันมีซากของพวกเนี้ย มันล่อตัวบิ๊กติงเข้ามาใกล้ๆนะครับ ผมรูทอาวุธก่อนแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยหมดนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ซากนะครับ ก่อนที่เราจะมาดู การตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ มาดูกันว่าในฐานผมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ฐานผมก็จะมีเนี่ยนะครับIron Refinery 2 อันนะครับสำหรับแปรรูปแร่เหล็กนะครับ เป็น Iron Plate นะ คืออันนี้นะครับ แล้วก็มีที่เก็บ Iron Ore กับ Iron Plate นะครับ นี่คือที่เก็บนะ แล้วก็ส่วน อันนี้ก็คือเหมืองหินนะครับ Stone Mine นะครับ แล้วก็อันนี้คือ Stone Processor นะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกก็ใช้คนนะครับ 3 คนนะ ไม่ใช้ไฟฟ้านะ แบบที่ 2 ก็เป็น Stone Processor Level 3 นะครับ อันนี้ใช้คนแค่คนเดียวนะ แต่ว่าใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Storage นะครับ เป็น Storage ของ Building Material นะครับ หลังจากเรา process เรา Stone นะครับ เป็น Building Material แล้วก็จะถูกเก็บที่นี่นะครับ ส่วนเรา Stone ที่ถูกขุดจาก Stone Mine เนี่ยก็จะเก็บไว้ในนี้นะครับ ส่วนเกิน สำหรับ 3 อันนี้นะครับ จะเป็นบ่อน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำแบบใช้คนนะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็คือเอาคนไปตักน้ำขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้เป็นบ่อน้ำไฟฟ้านะครับ auto นะครับ ก็จะใช้ไฟ 8 หน่วยนะ ถ้ากดไปมันก็จะผลิตน้ำไปเรื่อยๆนะ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น storage นะ storage cotton นะครับ อันนี้เป็น storage ของอาหารนะครับ food นะครับ อันนี้เป็น storage meat นะครับ อันนี้เป็น storage cactus นะครับ อันนี้เป็น storage green food นะครับ อันนี้เป็น storage wheat straw นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น storage leather นะครับ ส่วนอันนี้เป็น storage animal skin ครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเครื่องแปรรูปเป็น leather นะครับ อันนี้ก็เป็น shop counter นะครับสำหรับขายของนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ขายนะครับตอนนี้ ส่วนอันนี้เป็นที่เก็บ ว่างๆ2อันนะครับ อันนี้เป็นแคมป์ไฟนะครับ ไว้แปรรูปจาก raw meat เป็น dry meat นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น wheat farm นะครับ มี 3 อันนะครับ เหมือนกันนะ อันนี้เป็น cactus farm นะครับ มี 2 อันนะครับ ส่วนอันนี้เป็น vegetable farm นะครับ มี 3 อันนะ และอันนี้นะครับเป็น cotton farm นะครับ มี 3 อันนะครับ อ่ะ ดูอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือกังหันลมนะครับ กังหันลม อันนี้กังหันลมเล็กนะครับ ผลิตไฟฟ้าได้ 25 หน่วยนะครับ อันนี้กังหันลมใหญ่ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 50 หน่วยนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพจะสู้กังหันลมเล็กไม่ได้ อันนี้เล็กได้ 25 นะ อันนี้ประสิทธิภาพ 43% ได้ 21 นะ ผลิตได้น้อยกว่า แต่ว่าประสิทธิภาพดีกว่า ถ้าที่นี่นะครับ ส่วนอันนี้ไฟฟ้าผลิตได้เหลือนะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ ที่ อาคารหลังเล็กนะครับ ก็จะมี ผลิตไฟฟ้าได้ 71 หน่วย ใช้แค่ 16 หน่วยนะครับ ส่วนเกิน 360 หน่วยนี้ก็จะถูกเก็บที่นี่นะ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเซตให้ของพวกนี้ทำงานนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะไปที่ Iron Resource ก่อนนะครับ ก็จะใช้ 3 คนนะครับ เนื่องจาก อันนี้บรรจุคนงานได้ 3 คนนะครับ ก็ใช้ 3 คนนะครับ คลิกขวาที่ Iron Resource นะครับ มันก็จะวิ่งไปนะครับ 3 คนนี้ แล้วก็ผมก็คลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกถ้ามันขุดแล้วก็แร่เต็มนะครับ ก็คือแร่ตัวนี้เต็มนะครับ ตัวนี้แร่ตัวนี้เต็มนะ มันก็จะวิ่งมาทำที่อันนี้ อันนี้ก็คือ Iron Refinery นะครับ อันนี้ผมเซตผิดนะครับ 2 ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ทีนี้เครื่องนี้ครับ Iron Refinery ผมมี 2 อันนะ ผมก็จะเอา 2 คนมาใส่นะครับ ตำแหน่งละ 2 คนนะครับ แล้วก็สลับกันระหว่าง 2 เครื่องนะครับ โอเค อันนี้เขาก็จะวิ่งมานะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้คนเดียวนะครับ จริงๆ ถ้ามีคนเยอะก็ใส่ให้เต็มก็ได้นะครับ แล้วก็เอาอักนูสลับมาใช้เครื่องนี้ด้วยนะครับ โอเค สมมุติอักนูทำอันนี้เต็มก็จะสลับมา 3 เครื่องนี้ก็สลับไปสลับมาได้นะครับ process มันจะเริ่มจากการขุด Iron Ore นะ 3 คนเนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่ Iron Refinery นะครับ Iron Refinery เสร็จแล้วก็จะมากลายเป็น Iron Plate นะครับ จะมาเก็บที่นี่นะ ส่วน Iron Ore ส่วนเกินเนี่ยก็จะเก็บที่นี่นะครับ นี่คือชุดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะ ก็คือมันจะ auto นะครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ชุดที่2นะครับ ผมก็จะเป็น Stone Mine นะครับ จะมี2คนนะเห็นไหม Stone Mine 2คน ผมก็ สั่งขุดเลยครับ เขาก็จะวิ่งมานะครับ ถ้าทำ Stone Mine เสร็จผมจะให้วิ่งมาที่เครื่องนี้ด้วยนะ อันนี้คือเต็มนะครับ ได้2คนนะ ไม่โดน โอเคเนี่ยนะครับ2คนนะ2คนนี้ ไปทำที่เครื่องนี้นะครับ เครื่อง Stone Processor นะครับ ซึ่ง Stone Processor Level 3 จะดีกว่าไอ้ Stone Processor Level แรกนะครับ อันนี้เป็น Manual นะ ผมก็จะเน้นให้มันทำงานที่อันนี้ก่อนนะครับ ถ้าคนเต็มอันนี้ก็ให้มาทำอันนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเริ่มจาก Stone Processor นะครับ เอ้ย Stone Mine นะครับ Stone Mine Stone Mine ถ้าผลิตเหลือก็จะมาเก็บอยู่ที่อันนี้นะครับ Stone Storage นะครับ เป็น Raw Stone นะ แล้วก็ จาก Raw Stone จะถูกแปรรูปเป็น Building Material นะครับ ที่ 2 อันนี้ Building Material เสร็จก็จะมาเก็บที่อันนี้นะครับ ก็จะมี 4 คนนะ จุดนี้นะ โอเค แล้วทีนี้ การปลูกพืชนะครับ ผมจะใช้ 2 คนนะ ทำทั้งหมดเลยนะ ก็คือคลิกเนี่ยครับ shift use ทุกอันเลยครับ เจ้าสองคนนี้ก็จะคอยรดน้ำคอยปลูกพืชนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มัน ไม่มีงานทำนะครับ เพราะอย่างนี้คือน้ำมีน้ำอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวมันจะไปรดน้ำอันนี้จะเก็บเกี่ยวด้วยนะครับ อันนี้คือจะว่างงานแล้วไอ้สองคนนี้ส่วนใหญ่จะว่างนะครับ ก็ จะมีอันนี้ ให้เขาตักน้ำด้วยคนหนึ่งนะ ผมให้ชาติตักน้ำแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาเลสมา ทั้งสองคนเลยก็ได้นะ แล้วก็สั่งอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ Auto Haul นะครับเนี่ยนะ ก็คือสองคนนี้ คลิกที่อันนี้นะครับ Storage Cactus นะครับ Auto Haul แล้วก็คลิกขวาที่ Green Food Auto Haul นะครับ แล้วก็ Wheat Store Auto Haul นะครับ จะเห็นว่ามี Cactus Green Food Wheat Store นะครับ แล้วก็อันนี้นะ ปึ๊บ ก็คือสองคนเนี้ยจะดูแลพืชนะครับ ถ้าดูแลพืชเสร็จก็จะไปตักน้ำนะครับ ถ้าตักน้ำเสร็จก็จะไปเอาพืชที่มันปลูกเสร็จนะครับ ไปไว้ใน storage นะ ใน storage พวกเนี้ยโอเค แซดเนลกับเบิร์นก็จะว่างงานอยู่ครับตอนนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีเซตนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้ง Channel Review&Guide แล้วก็ Page Review&Guide ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมนี้สนุกมากขึ้นนะครับ